ไม่อยากตกเป็นเหยื่อโดนหลอกให้โอนเงิน มาเช็คคนโกงออนไลน์ เพียงแค่กรอกเลขบัญชีธนาคาร เลขพร้อมเพย์กับเว็บไซต์เช็คก่อน .com กันค่ะ GeekTech รู้ทันภัยออนไลน์ง่ายๆ ภายใน 5 นาทีกับนัดค่ะ ปัจจุบันมิจฉาชีพมีหลายรูปแบบ ยิ่งเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งส่งผลให้อาชญากรรมไซเบอร์มากขึ้นเท่านั้น และกลายเป็นปัญหาที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการหลอกลวงทางการเงิน ด้วยการใช้บัญชีธนาคารและเบอร์โทรศัพท์เป็นเครื่องมือในการก่อเหตุ วันนี้ GeekTech มีเว็บไซต์สำหรับเช็คคนโกงออนไลน์ เว็บเช็คก่อน .com มาฝากกันค่ะ เช็คก่อน .com เป็นแพลตฟอร์มตรวจเช็คบัญชีและเบอร์มิจฉาชีพก่อนการโอนเงิน เข้าใช้งานง่ายผ่านเว็บไซต์ โดยสามารถตรวจสอบเลขบัญชี และเบอร์โทรศัพท์ที่อาจเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมไซเบอร์ได้ เพียงแค่เข้าไปที่เว็บไซต์เช็คก่อน .com ลงทะเบียนเพื่อทำการยืนยันตัวตน จากนั้นกรอกเลขบัญชีธนาคาร เบอร์โทรศัพท์ หรือ URL ของร้านที่เราสงสัย ลงไปเพียงแค่นี้ก็สามารถตรวจสอบข้อมูลได้ทั้งชื่อบัญชี เลขที่บัญชี ประเภทบัญชี รวมถึงสาขาธนาคารได้ด้วยค่ะ นอกจากการตรวจสอบข้อมูลบัญชีธนาคารแล้ว ควรตรวจสอบข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ของบุคคลนั้นด้วยนะคะ โดยสามารถตรวจสอบได้จากเว็บไซต์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ เช็คก่อน .com จะช่วยตรวจสอบเลขบัญชี และเบอร์โทรศัพท์ที่อาจเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมไซเบอร์ ก่อนการโอนเงิน และยังสามารถช่วยแจ้งข้อมูลเบาะแสคนโกง เพื่อช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถติดตามจับกุมคนร้ายได้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันการตกเป็นเหยื่อภัยออนไลน์กับ GeekTech ติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มของสถานีวิทยุ ม.อ.หาดใหญ่ PSUBroadcast ข้างล่างนี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ